nithaninlife เล่าชีวิตในนิทาน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวของเราในวันนี้นะคะ เราจะย้อนไปยุคจ้านกั๋วหรือ Warring States ของจีนโบราณ เป็นยุคที่เต็มไปด้วยสงคราม กลยุทธ์ แล้วก็เรื่องขุนพลที่บางทีก็ยิ่งใหญ่กว่ากษัตริย์เสียอีก
ครับผม ยุคนั้นนี่เรื่องราวเข้มข้นมากจริง
แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกบุคคลหนึ่งที่ชื่อของเขานี่สร้างทั้งความยำเกรงแล้วก็ความหวาดผวาเลยนะคะ นั่นคือไป๋ฉี่ แม่ทัพไร้พ่ายของรัฐฉินที่ได้ฉายาทั้งเทพสงคราม แต่ก็มีอีกชื่อว่าพ่อค้าเนื้อมนุษย์ด้วย
ๆ ครับ เป็นบุคคลที่ซับซ้อนมากจริง ๆ เรื่องของไป๋ฉี่นี่มีหลายมิติให้มองเลย ทั้งชัยชนะ ความโหดเหี้ยม และก็บทเรียนที่ยังสะท้อนมาถึงพวกเราได้ โดยเฉพาะคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว พิสูจน์ตัวเอง หรือเจอการแข่งขันหนักๆ ในวัยทำงานช่วง 30-40
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องราวของไป๋ฉี่กันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของเขาเป็นยังไงคะ ไม่ได้มาจากตระกูลใหญ่โตใช่ไหมคะ
คือจริงๆ ก็มีเชื้อสายอยู่บ้างนะครับ แต่ไม่ใช่ตระกูลขุนนางหลัก เขาปรากฏตัวขึ้นมาช่วงศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสตศักราช แต่จุดสำคัญคือความสามารถเขาไปเข้าตาเว่ยหราน
อ๋อ เว่ยหรันเสนาบดีคนดังที่เป็นญาติฝ่ายแม่ของกษัตริย์ฉินเจ่าเซียงหวังใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การที่เว่ยหรานซึ่งมีอำนาจมากตอนนั้น เลือกสนับสนุนไป๋ฉี่ นี่น่าสนใจนะ มันสะท้อนการเมืองภายในของฉินด้วย
ยังไงเหรอคะ
คือรัฐฉินกำลังโตเร็ว แต่ข้างในก็มีการชิงอำนาจกันอยู่ การที่เว่ยหรานดึงคนนอกที่ไม่ได้มาจากตระกูลเก่าแก่ แต่เก่งจริงแบบไป๋ฉี่ขึ้นมาเนี่ย มันก็เหมือนสร้างฐานอำนาจของตัวเองที่เน้นผลงานจริง ๆ แล้วก็อาจจะคานอำนาจขุนนางกลุ่มอื่นด้วย
อือฮึเข้าใจเลยค่ะ เป็นการตัดสินใจที่เปลี่ยนโฉมหน้ากองทัพฉินไปเลยนะคะ
ครับ แล้วไป๋ฉี่ก็พิสูจน์ตัวเองเร็วมาก
ที่ศึกอีชั่วปี 293 ก่อนคริสตศักราชใช่ไหมคะ ที่รบกับฮานและเว่ย
ถูกต้องครับศึกนั้นเรียกว่าแจ้งเกิดเลย ผลคือชนะแบบถล่มทลาย ว่ากันว่าทหารข้าศึกตายนี่240,000นาย
โห ตัวเลขน่าตกใจมากค่ะ
ครับ จับแม่ทัพเขาได้ยึดเมืองได้อีกเพียบทำให้เขาได้เลื่อนตำแหน่งพรวดพราดเลย จากนายทหารเล็กๆ ขึ้นมาเป็นระดับสูง
แล้วกลยุทธ์ที่เขาใช้ที่นั่นเป็นยังไงคะถึงชนะขาดขนาดนั้น
คือมาแสดงความฉลาดของเขาเลยครับ เขาไม่ได้แค่ใช้กำลังบุก แต่เขามองออกว่าทัพพันธมิตรหารกับเว่เนี่ยจริง ๆ แล้วไม่ไว้ใจกัน ต่างคนต่างกลัวเสียกำลัง
กักกักกันอยู่
ประมาณนั้นครับ ไป๋ฉี่ เลยใช้ทัพส่วนน้อยไปตรึงทัพหลักของหานไว้ก่อน แล้วทุ่มกำลังส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยเข้าตีทัพเว่แบบเร็วและแรงเลย
พอทัพเว่แตก
ทัพหานก็เสียขวัญสิครับ ไม่กล้ารบต่อแล้ว นี่คือการใช้จุดอ่อนศัตรูให้เป็นประโยชน์จริงๆ ตามหลักซุนวูเลย
สุดยอดเลยค่ะ แล้วก็ยังไม่หยุดแค่นั้นใช่ไหมคะ มีบุกรัฐฉู่อีก
ใช่ครับ ปี 278 ก่อนคริสต์ศักราชนำทัพบุกฉูยึดเมืองหลวงเขาได้เลย เมืองอิง แล้วก็ทำเรื่องที่ค่อนข้างช็อกคนยุคนั้น คือเผาสุสานหลวงที่หลิง
เผาสุสานหลวงนี่ถือว่าแรงมากนะคะ กระทบจิตใจสุด
แรงมากครับ เป็นสงครามจิตวิทยาเลย แต่ไป๋ฉี่ เขาก็มองว่าชัยชนะพวกนี้มันมาจากความอ่อนแอของศัตรูเองด้วย ทั้งการปกครองที่ไม่ดี ความแตกแยก ไม่ใช่เพราะเขาเก่งอย่างเดียว ซึ่งก็อาจจะจริงส่วนหนึ่ง เพราะทัพฉินตอนนั้นมีวินัยสูงมาก สู้แบบไม่มีทางถอย
ๆ ชัยชนะครั้งนี้ทำให้เขาได้บรรดาศักดิ์อู่อันจูวินด้วยใช่ไหมคะ ความหมายประมาณว่าผู้สร้างความสงบด้วยการทหารอะไรแบบนี้
ครับผม แต่ความสงบที่ว่าเนี่ยมันก็มาพร้อมเลือดจริง
นั่นสิคะ แล้วก็มาถึงศึกที่ทำให้ชื่อเสียงและชื่อเสียของเขาดังกระฉ่อนที่สุดคือศึก Changping
ๆ ครับผม ปี 260 ก่อนคริสต์ศักราช สงครามใหญ่ระหว่างฉินกับเจ้า สองมหาอำนาจที่เหลืออยู่ตอนนั้น
ตอนแรกแม่ทัพเจ้าคือเหลียนผ่อผู้มากประสบการณ์ ตั้งรับเหนียวแน่นราชทัพฉินบุกไม่เข้าเป็นปีๆเลย
ใช่ครับ เหลียนพอนี่เก๋าเกมมาก รู้ว่าสู้ตรงๆไม่ไหว ก็ตั้งรับรอให้ฉินอ่อนแรงไปเอง แต่จุดเปลี่ยนมันไม่ได้อยู่ที่การรบอย่างเดียว
อ้าว แล้วมันอยู่ที่ไหนคะ
การเมืองกับสงครามข่าวสารครับ ฟันซุยเสนาบดีฉินตอนนั้น ซึ่งบางทีก็เริ่มมีเรื่องระหองระแหงกับไป๋ฉี่ แล้วล่ะ เขาปล่อยข่าวลือในเมืองหลวงของเจ้า
ข่าวลือว่าอะไรคะ
บอกว่าจริงๆ ทัพฉินไม่ได้กลัวเหลียนพอหรอก แต่กลัวแม่ทัพหนุ่มอีกคน คือเจ้าพ่อมากกว่า เพราะเหลียนพอเอาแต่ตั้งรับ
แล้วเจ้าอ๋องก็เชื่อเหรอคะเนี่ย
เชื่อครับ คือเจ้าอ๋องก็คงไม่ค่อยพอใจเหลียนพออยู่แล้ว ที่รบยืดเยื้อ พอมีข่าวลือมาแบบนี้ บวกกับความอยากได้ชัยชนะเร็วๆ ก็เลยสั่งปลดเหลียนพอเลย แล้วตั้งเจ้าข้อขึ้นแทน
เจ้าขั้วคนนี้เก่งแต่ในตำราไม่เคยรบจริงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ขนาดแม่ของเจ้าข้อเองยังคัดค้านเลยนะ ไปทูลกษัตริย์ว่าลูกชายตัวเองน่ะ มองสงครามเป็นเรื่องเล่นๆ ไม่เห็นค่าชีวิตทหาร ตามคำที่สามีเคยพูดไว้ แต่ก็ไม่เป็นผล
โห ฟังดูเป็นลางไม่ดีตั้งแต่ต้นเลยนะคะ
นั่นสิครับ แล้วพอเจ้าข้อที่มั่นใจจัดๆแต่ไม่มีประสบการณ์จริงมาคุมทัพเนี่ย ไป๋ฉี่ ที่จริง ๆ คุมทัพฉินอยู่ลับๆ ก็รู้เลยว่าโอกาสทองมาแล้ว
เขาทำยังไงคะ
สั่งทัพแกล้งแพ้ครับล่อให้เจ้าคอนำทัพเจ้าที่กำลังฮึกเหิม รุกไล่ตามเข้ามาลึกๆ ในจุดที่วางกับดักไว้
แล้วก็ตลบหลัง
ถูกต้องครับ ใช้ทัพมาเร็วตัดทางส่งเสบียง แล้วก็ส่งกำลังปิดล้อมทัพเจ้าทั้งหมด 400,000 กว่านาย ขาดน้ำขาดอาหาร
400,000 คน ถูกล้อมอยู่นานแค่ไหนคะ
บันทึกว่า 46 วันครับ สถานการณ์ข้างในคงจะเลวร้ายมาก ถึงขั้นฆ่ากันในแย่งอาหาร สุดท้ายเจ้าของพยายามตีฝ่าวงล้อม แต่ก็ถูกยิงตาย ทหารที่เหลือก็เลยยอมจำนน
และตรงนี้คือจุดที่โหดร้ายที่สุด
ครับผม จุดที่ทำให้เขาได้ฉายาเหรินตู้ หรือพ่อค้าเนื้อมนุษย์ เพราะหลังจากทหารเจ้ายอมจำนนแล้ว ไป๋ฉี่ สังหารเชลยทั้งหมด
ทั้งหมด 400,000 คนเหรอคะ ด้วยวิธีฝังทั้งเป็น
ใช่ครับ ตัวเลขมันน่ากลัวมากจริง ๆ เหตุผลที่บันทึกไว้ก็มีหลายอย่างนะ คือกลัวว่าเชลยเยอะขนาดนี้จะก่อกบฏ หรือถ้าปล่อยกลับไปก็จะเป็นภัยกับฉินในอนาคต แล้วก็เรื่องเสบียงเลี้ยงดูอีก
แต่ยังไงมันก็โหดร้ายมากอยู่ดีนะคะ
แน่นอนครับ มันคือการสังหารหมู่ครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์จีนเลย แล้วก็เป็นการสร้างความหวาดกลัวแบบสุดขีดให้รัฐอื่นๆ ด้วยว่าอย่าคิดต่อต้านฉิน มีข้อมูลว่าเขาปล่อยทหารเด็กๆกลับไปแค่ 200 กว่าคนเพื่อไปเล่าเรื่องนี้
ทำให้รัฐเจ้าอ่อนแอไปเลย กลายเป็นรัฐแม่ม่ายเด็กกำพร้า ชื่อไป๋ฉี่นี่คงเป็นฝันร้ายไปทั่วเลยนะคะ
ครับ แล้วที่น่าขนลุกคือ พอมีการขุดค้นหาโบราณคดีแถวนั้น ก็เจอโครงกระดูกมนุษย์จำนวนมหาศาลจริง ๆ ด้วย
การตัดสินใจครั้งนี้เปลี่ยนทุกอย่างเลยนะคะ ผลักดันให้ฉินกลายเป็นเบอร์หนึ่งแบบชัดเจน แต่ก็เป็นตราบาปของไป๋ฉี่ไปตลอดกาล
ใช่ครับ และอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบของเขาเองด้วยก็ได้
เอ๊ะ ยังไงคะ ชนะศึกใหญ่ขนาดนี้แล้วน่าจะรุ่งเรืองสุดๆสิคะ
คือหลังศึก Changping เนี่ยไป๋ฉี่อยากจะบุกตีเมืองหลวงเจ้าคือหานตานให้มันจบๆไปเลย แต่กลับถูกขัดขวางทางการเมืองอีกแล้ว
โดยฟ่านซุยคนเดิม
ครับ ฟั่นซุยอาจจะเริ่มกลัวบารมีไป๋ฉี่ที่มากเกินไป หรือมีเหตุผลทางการเมืองอื่นๆ ก็เลยไปทูลกษัตริย์ว่า รับข้อเสนอสงบศึกจากเจ้าดีกว่า ได้ดินแดนมาส่วนหนึ่ง ไม่ต้องเสี่ยงรบต่อ กษัตริย์ก็เห็นด้วย
ไป๋ฉี่ก็คงเสียดายโอกาสน่าดูเลยนะคะ
ไม่พอใจอย่างแรงเลยครับ แล้วความขัดแย้งมันก็ยิ่งชัดขึ้น พออีก2 ปีต่อมา ฉินตัดสินใจจะล้อมหันตานอีกครั้ง แต่คราวนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว เจ้าเตรียมตัวดีขึ้น รัฐอื่นก็พร้อมช่วย
กองทัพฉินตีไม่เข้า
ครับ กษัตริย์ได้สั่งให้ไป๋ฉี่ไปคุมทัพ แต่คราวนี้ไป๋ฉี่ปฏิเสธ
ปฏิเสธคำสั่งกษัตริย์เลยเหรอคะ
ครับ เขาให้เหตุผลทางยุทธศาสตร์นะ ว่าตอนนี้มันไม่เหมาะแล้ว ทหารเจ้าสู้ตาย รัฐอื่นก็จ้องจะช่วย บุกไปก็แพ้ แล้วก็โทษว่าเป็นเพราะตอนนั้นไม่ยอมบุกตั้งแต่แรก
อือหือ ถึงเหตุผลจะดีแต่การปฏิเสธคำสั่งนี่เรื่องใหญ่นะคะ
ใหญ่มากครับ ในมุมมองราชสำนัก โดยเฉพาะมีฟั่นซุยคอยยุอยู่ข้างๆด้วย มันก็กลายเป็นการแข็งข้อ ดื้อรั้น ไม่เชื่อฟัง บางคนก็ว่าเขาแกล้งป่วยเพราะน้อยใจ
ตรงนี้บทเรียนชัดเลยนะคะ เก่งในสนามรบอย่างเดียวไม่พอจริงๆ ต้องเข้าใจการเมืองในองค์กรด้วย
ถูกต้องครับ ชนะศึกแต่แพ้สงครามการเมือง ไป๋ฉี่อาจจะยึดติดกับหลักการและความสำเร็จตัวเองมากไป จนลืมมองภาพรวมการเมือง หรือลืมไปว่าใครคือผู้มีอำนาจสูงสุด
สุดท้ายก็เลย
สุดท้ายก็เลยถูกปลดครับ ลดขั้นเป็นสามัญชน แล้วก็เนรเทศออกจากเมืองหลวงเสียนหยาง
แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ
ยังครับ ขณะที่เดินทางออกจากเมืองไปได้ไม่ไกล ที่ตู้โหโยกษัตริย์ฉินอาจจะยังระแวงหรือฟังคำยุยงเพิ่มอีก ก็เปลี่ยนใจส่งคนเอาดาบกับราชโองการมา สั่งให้เขาฆ่าตัวตาย
โห แม่ทัพที่ไม่เคยแพ้ใครในสนามรบเลยนะคะ ต้องมาจบชีวิตแบบนี้น่าเศร้ามาก
ครับ ปี 2577 ก่อนคริสต์ศักราช มีบันทึกว่าก่อนตายเขาพูดทำนองว่า ข้าทำผิดอะไรต่อสวรรค์ แล้วก็นิ่งไป ก่อนจะพูดอีกว่า ข้าสมควรตายแล้ว ที่ Changping ข้าฆ่าฐานเจ้าไป400,000 คน นั่นก็พอให้ข้าต้องตายแล้ว
ฟังดูเหมือนสำนึกผิดหรือยอมรับชะตากรรมนะคะ
จะตีความแบบนั้นก็ได้ครับ หรืออาจจะเป็นคำที่คนรุ่นหลังเสริมเข้ามาเพื่อสะท้อนผลของการกระทำแต่ไม่ว่ายังไงจุดจบของเขาก็ชัดเจนว่า ความสำเร็จในสนามรบอย่างเดียวมันไม่พอจริง
ค่ะ จากเรื่องราวทั้งหมดของไป๋ฉี่ตั้งแต่จุดเริ่มต้น สู่จุดสูงสุดแล้วก็จุดจบที่น่าสลด มีบทเรียนอะไรที่คนวัยทำงาน โดยเฉพาะช่วง 30-40 อย่างเราๆ พอจะเรียนรู้ได้บ้างคะ
โอ้ มีหลายประเด็นเลยครับ อย่างแรกเลยคือ ดาบสองคมของความสำเร็จ คือไป๋ฉี่เก่งมาก เก่งจนเด่นเกินไป ความสำเร็จของเขามันสร้างทั้งศัตรูและความระแวง ไม่ใช่แค่จากรัฐอื่นนะ แต่จากคนในรัฐเดียวกันด้วย
เหมือนยิ่งสูงยิ่งหนาวต้องระวังตัวมากขึ้น
ใช่ครับ เก่งอย่างเดียวไม่พอ ต้องรู้จักวางตัว บริหารความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง กับผู้มีอำนาจด้วย
แล้วประเด็นเรื่องเป้าหมายกับวิธีการล่ะคะ ชัดเจนมากเลยที่ Changping
อันนี้เป็นคำถามใหญ่เลยครับ คือเป้าหมายเขาคือชัยชนะของรัฐชิน แต่วิธีการที่ใช้เนี่ยมันโหดร้ายมาก มันทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองนะว่า เป้าหมายที่เราอยากได้เนี่ย มันคุ้มกับวิธีที่เราจะใช้ไหม เส้นแบ่งทางจริยธรรมอยู่ตรงไหน
แล้วเราอยากให้คนจำเราแบบไหน จากผลงานหรือจากวิธีที่เราทำ
ถูกต้องครับ ชื่อเสียง มรดกที่เราทิ้งไว้ข้างหลัง อย่างไป๋ฉี่ได้ฉายา พ่อค้าเนื้อมนุษย์ นี่คงไม่ใช่สิ่งที่น่าภูมิใจเท่าไหร่
บทเรียนเรื่องการเมืองในองค์กรอันนี้ไป๋ฉี่พลาดเต็มๆเลยนะคะ
ครับ เขาเก่งรบแต่ไม่เก่งการเมืองในราชสำนัก การยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองเชื่อว่าถูกเป๊ะๆ โดยไม่ดูสถานการณ์ ไม่เข้าใจคนอื่น ไม่รู้จักประนีประนอม สุดท้ายก็นำไปสู่ความขัดแย้งจนตัวเองพัง
ต่างจากแม่ทัพรุ่นหลังอย่างหวังเจี้ยนที่ดูจะเข้าใจเรื่องพวกนี้มากกว่า
ใช่ครับ หวังเจี้ยนรบเก่งเหมือนกัน แต่รู้จักถ่อมตัว รู้จักทำให้กษัตริย์สบายใจ เลยรอดมาได้ นี่สอนว่าทักษะเรื่องคน เรื่องการสื่อสาร การเมืองในองค์กรเนี่ยสำคัญไม่แพ้ความสามารถหลักเลย
อีกเรื่องคือความยืดหยุ่นและการรู้จักถอยไหมคะ การที่เขาปฏิเสธคำสั่งที่หานตานอาจจะเพราะยึดติดกับหลักการมากไป
อาจจะเป็นไปได้ครับ คือบางทีการปรับตัวยอมถอยบ้าง หรือยอมใช้วิธีที่ไม่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่อาจจะปลอดภัยกว่า มันอาจจะเป็นทางรอดที่ดีกว่าการชนอย่างเดียว การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะถอยก็สำคัญเหมือนกันนะ
และสุดท้าย ราคาของชัยชนะคำพูดสุดท้ายของเขาเรื่อง Changping
ครับ มันเหมือนบอกว่าทุกการตัดสินใจใหญ่ๆ โดยเฉพาะของผู้นำ มันมีต้นทุนเสมอ มีผลกระทบตามมาเสมอ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย เราต้องพร้อมรับผิดชอบกับมัน เรื่องของไป๋ฉี่นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก
ไป๋ฉี่นี่เป็นภาพสะท้อนที่คมชัดจริง ๆ นะคะ ทั้งเรื่องอำนาจ สงคราม แล้วก็ความซับซ้อนของมนุษย์ แม่ทัพอัจฉริยะที่สร้างประวัติศาสตร์ แต่ก็ทิ้งรอยแผลที่โหดร้ายไว้ด้วย
ครับ คำถามสุดท้ายที่อยากฝากให้ลองคิดกันดูเล่น ๆ ก็คือ แล้วเราจะมองไป๋ฉี่อย่างไร เขาเป็นแค่ผลผลิตของยุคสมัยที่มันโหดร้าย เป็นทหารที่ทำตามหน้าที่ให้ดีที่สุดด้วยวิธีที่จำเป็นตอนนั้น หรือว่าเขาเป็นอาชญากรสงคราม
เป็นคำถามที่ตอบยากเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มันจำเป็นต้องแลกมาด้วยราคาที่แพงขนาดนั้นเสมอไปไหม ลองนำเรื่องราวของเขาไปทบทวนดูนะครับ อาจจะได้มุมมองบางอย่างกับการเดินทางของเราเองก็ได้ครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวนิทานแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม nithaninlife เล่าชีวิตในนิทานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ